สวัสดีค่ะวันนี้กับเนเน่อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเขาบอกว่าเกมนี้นะคะเขาบอกว่าจะได้ Robux จริงนะคะเราก็เลยจะมาลองเล่นกันดูหรือเปล่าไม่รู้เราเห็นใน TikTok เขาบอกมานะคะ แต่ไม่รู้ว่าใช่อันนี้หรือเปล่านะ ไปเราไปเล่นกันต่อ นะคะ คือแบบ คือด่านเยอะมากเลยอ่ะ ดูดิด่านโคตรไปเยอะเลย คือกว่าจะเสร็จอะทุกคน ไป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 ง่ายจัด คือแบบ คือมันจะได้จริงหรือเปล่าแล้วก็ไม่รู้อันนี้นะคะพี่เราเติมให้นะ ไม่เกี่ยวกับเกมนี้เลยนะคะพี่เราเติมให้นะ160 บาท ก็เดินไปเดินไปเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาตุกตุก เราก็อาจจะปรับเป็นความเร็วนิดนึงนะ โอ้โหดูด่านสิทุกคนไป ตอนนี้นะคะเราก็แบบ ไม่รู้นะคะ อันนี้เราก็ใกล้ถึงแล้วนะนี่ เราก็ตัดไปใกล้ถึงแล้วนะคะไป ปีนขึ้นไปฮะมันเป็นได้ด้วย สุดท้ายก็ต้องลงมาไป ไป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  ไป เย้ผ่านแล้วได้อะไรบ้าง โอ้โห อะไรเนี่ยโอ้โหนี่มันหนืดมากเลยอะ โอ้โหอันนี้หลอกลวงผู้บริโภคมากเลยอะตายเลย มาเดี๋ยวเรานะคะก็จะมาแบบเขาเรียกอะไรเนาะ จะมาดูกันนะคะว่ามันได้จริงไหม ดูนะ ก็พิมพ์ตามนี้เลยนะคะเดี๋ยว พิมพ์ตามนี้นะคะก็จะเป็นเกมนี้อย่าไปยุ่งกับมันนะคะไม่รู้ว่าเป็นเกมไหนนะ ไม่รู้ว่าเกมไหนนะ นะคะมาต่อละไปเนี่ยนะเห็นไหม มันหลอกลวงผู้บริโภคอ่ะ เห็นไหมคืออะไรอ่ะสามารถกดติดตามเราได้นะชื่อว่าเนเน่นูบนะไอเต้าตัวเล็กบ๊ายบาย